เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ พบกับครูโลเช่นเคยนะครับ ทีนี้สิ่งปัญหาที่ที่พบ นะครับที่ไม่สามารถที่กู้ Facebook ได้ นะครับ ก็คือในส่วนของชื่อนะครับ ชื่อนามสกุล เจ้าหน้าที่ Facebook เขาจะไปตรวจสอบว่านะครับตรวจสอบด้วยระบบ เอ ไอ นะครับว่าชื่อนามสกุลเรา ตรงกับโปรไฟล์หรือเปล่า ถ้าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนชื่อนามสกุลไม่ตรง นะครับกับบัตรประจำตัวประชาชนกับโปรไฟล์ไม่ตรงกัน ก็อาจจะสามารถกู้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่สองก็คือรูปภาพ รูปตัวนี้นะครับ รูปบัตรประชาชนของเรากับรูปโปรไฟล์ ถ้าไม่ตรงกันนี้ จะไม่สามารถกู้ได้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะไปตรวจสอบนะครับโดยใช้ระบบ เอ ไอ จะไปสุ่มดูว่ารูปบัตรประชาชนของเรา มันมีส่วนไหนที่เหมือนกันกับ รูปที่เราบันทึกไว้ในโปรไฟล์ของเรานะครับ เขาก็จะไปดูนะครับ โดยใช้ระบบ เอ ไอ นะครับ ข้อที่สามนี่สำคัญมากก็คือนะครับ วันเดือนปีเกิดของเรา นะครับ ต้องให้ตรงกับ บัญชี Facebook ของเรานะครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าบัตรประชาชนเรา วันที่เท่านี้นะครับ แต่ไปดูวันที่ในโปรไฟล์ของเรานะครับ ในบัญชี Facebook ของเราไม่ตรงกันนะครับ อันนี้ระบบจะไม่สามารถกู้ได้เลยนะครับนะเจ้าหน้าที่จะไม่ยืนยันสิทธิ์ให้เราเลยนะครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้ามีท่านไหนนะครับที่ไม่ได้สร้าง Facebook ของตนเอง อันนี้สำคัญเลยนะครับนะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดนะครับ ถ้าไม่ตรงกันนี้ ระบบก็จะไม่สามารถยืนยันให้กับเราได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ สำหรับคนไหนที่อายุนะครับไม่ถึง สิบสาม ปีนะครับ อันนี้เป็น ข้อความจากเจ้าหน้าที่ Facebook นะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ให้ผมเข้ามากู้นะครับ อายุไม่ถึง สิบสาม ปี เจ้าหน้าที่ Facebook บอกว่าจะไม่สามารถที่จะกู้ Facebook ได้นะครับ และที่สำคัญท่านก็จะถูกลบชื่อ Facebook นี้ไปด้วยนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีนี้ให้ควรระวังนะครับ ถ้าถูกแฮ็ก Facebook ไปนะครับ ไม่สามารถกู้คืนมาได้ แล้วก็แล้วก็ Facebook ก็จะลบชื่อเราไปเลยนะครับ ลบบัญชีของเราไปเลยนะครับ ไม่สามารถที่เข้า Facebook ได้เลยนะครับ อันนี้ฝากเน้นย้ำด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ในการกู้ Facebook นะครับ ในเรื่องของเอกสารการยืนยันตัวตนนะครับ ถ้าเรายืนยันตัวตนไม่ผ่านก็ไม่สามารถที่กู้ Facebook ได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนั้นได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ